ขึ้นชื่อว่ามีลูกคนแรกหลาย ๆ เรื่องที่เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับแม่คนนี้เสมอนะคะ หลาย ๆ คนชื่นชมการเลี้ยงลูกของแม่ติดตามการเลี้ยงลูกของแม่ แต่อยากจะบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากเพจ Health Smile ค่ะแม่มีโอกาสได้รับการปรึกษาพูดคุยกับนักจิตวิทยาของทางคลินิก Health Smile เป็นศูนย์สุขภาพเด็กและวัยรุ่นนะคะ ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลยนะคะ เมื่อน้องโตขึ้นพฤติกรรมหลาย ๆ อย่างของน้องเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามวัยนะคะ แม่เองก็กังวลใจว่าจะรับมือกับพฤติกรรมต่างๆ ที่เปลี่ยนไปของน้องยังไง ซึ่งก่อนเข้ารับการปรึกษานะคะแม่ได้ list คำถามไว้เป็นข้อๆเลยนะคะ และนักจิตวิทยาของทางคลินิก Health Smile ก็ได้ตอบคำถามคลายทุกข้อสงสัยของแม่ได้อย่างละเอียดทำให้แม่เข้าใจลูกได้มากยิ่งขึ้น แถมยังแนะนำวิธีเสริมทักษะเสริมพัฒนาการ แนะนำการเล่นการร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยกัน พร้อมเสริมเคล็ดลับกระตุ้นให้ลูกพูดเก่งขึ้น และยังแนะแนวทางแก้ไขในตัวแม่เองด้วยที่บางพฤติกรรมอาจเกิดจากตัวแม่เองที่แม่เองก็ไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่เรามองข้ามไป แต่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับลูกของเราเลยก็ได้นะคะ หลังจากที่แม่ได้รับการปรึกษาพูดคุยกับนักจิตวิทยาคลินิกของทาง Health Smile การเลี้ยงลูกของแม่ก็ง่ายขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้วัยทอง2 ขวบก็มาเถอะค่ะแม่มีวิธีของแม่ที่จะรับมือกับพฤติกรรมต่างๆของลูกได้นะคะ แม่เชื่อค่ะว่าเราต้องมีความสุขก่อนเราถึงจะมอบความสุขให้คนอื่นได้ ใครที่สนใจอยากเข้ารับการปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ แนะนำเลยค่ะเพจ Health Smile สามารถสแกน QR Code พูดคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ แอดมินใจดีมาก